ไหวทั้งสี่
สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวชำเหนือ Channel <laughs> ทุกคนมื้อนี้เฮามาเบิ่งกันเนาะว่าน้องตุ๊กกับไอ้จ้อยไปซอกกิน มื้อนี้เฮาจะได้หลายหรือหน่อยเนาะทุกคนเนาะมาเบิ่งกันเลยเฮ้ยอีแม่เฮ็ดหมกกินเนาะทุกคน มาทอมึงดูแม่ตะปาตาบอดมาจัก
โอ้ดังคลาคักคิกคลาคักคิก
<laughs> ตัวหอย
ตัวหอยหลา
<laughs> ตัวหอยก่อนหิน นี่ในตัวกระเตอพ่อเลี้ยงอยู่เนาะนี่ ได้ปลาคิงสองโตวปลาคามตัวหนึ่ง แม่นเด้อคลาคักคิก ก้อนหิน นี่เนาะ น้องตุ๊กมักตัวนี้แห้ง ตัวแมงกันเตอร์ คือแบบแซ่บมาก
แมงนั้นหยาเตอ
ตัวแมงหยาเตอ
แมงหยาเตอ
ถ้าเช็ดได้กินแม่หลายๆปะนี่
เฮ็ดหมอกกิน
เฮ็ดหมอก
เออ สอบเบิ่งพร้อมกันเลย
เนาะนี่ครับไปสอนมื้อนี้ก็ถือว่า โอเคเลยทุกคน ค่อนข้างถือว่าได้หลาย ได้หลาย <laughs> ได้หลายแนวเด้อคือแบบถ้าไปขายนี่ก็ได้ประมาณ2ห่อก็ได้20,000บ่ได้ค่ากลุ่มน้ำมันรถซ้ำซื้อน้ำมันรถไปตั้งบ่50,000 <laughs> ซื้อน้ำมันรถ50,000เดี๋ยวเฮ้ยแม่เฮ็ดหมอกสู้กินเนาะทุกคนเนาะมื้อเฮ็ดหมอกไว้กินมื้ออื่น ส่วนมื้อนี้ฮะน้องตุ๊กสิเฮ็ดอัน ข้าวปุ้นเนาะทุกคนเนาะบ่ได้กินข้าวปุ้นโดนโดนแล้วมื้อนั้นว่าสิเฮ็ดอันข้าวปุ้นน้ำมัน น้ำยากะทิแบบเซออันแกงเขียวหวานน่ะนะทุกคน มาเบิ่งตู้เย็นซะอีแม่ที่เมิดอันฟงพริกแกงน้องตุ๊กนะ <laughs> พริกแกงที่น้องตุ๊กได้มาจากอัน FC อันนี้ทุกคน แต่ก็โดนแล้วเนาะแต่ว่าน้องตุ๊กก็เสื้อตู้เย็นไว้กับมัดยังดิบดีเนาะทุกคนเนาะน้องตุ๊กก็ไปเที่ยวกับโตโยยอยู่เมืองแอดอีแม่ล้างตู้เย็น สมมาล้างตู้เย็นจริงๆทิมหมดทุกอย่างเลย <laughs> ก็เลยแบบบ่ได้กินซ้ำอันแกงเขียวหวานน้องตุ๊กว่าจะมาเฮ็ดแกงเขียวหวาน แล้วก็เอาข้าวปุ้นเซอขนมจีนเซอน่ะ แบบเอาตีนไก่เซอเอาลูกชิ้นเซอนี่แบบนั้นน่ะคือสิแซ่บแซ่บเนาะแต่ว่า แม่พูดทีมซะพริกแกงน้องตุ๊กน้องตุ๊กก็บ่ฮู้แล้วสิเฮ็ด เดินน้องตุ๊กเตรียมเครื่องไว้เรียบร้อย ก็เลยจำเป็นว่าเฮ็ดแบบซำเหนือเฮาซะ นั่นนะ นั่นนะก็เลยแบบเกิดเมนูขึ้นมา ก็เลยมาเล่าให้ทุกคนฟังนี่แหละแม่พูดอีกก็ได้ทิมซะเบิดของรักของหวงของน้องตุ๊กก็ได้เนาะ และแม่ปลาบูด้วย แล้วก็เกียมเครื่องขาย ปกติเด้อทุกคนเด้อมื้อนี้นะ เดี๋ยวขออัน ทำการ มื้อวานเขาว่าลวกเส้นไปเรียบร้อยนะทุกคนเบิ่งนี่ ลวกเส้นข้าวปุ้นไว้เรียบร้อย แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดอีแม่ทีมพริกแกงหมดเลย เราจะมาเฮ็ดอันข้าวปุ้นแบบสไตล์ สาวชำเหนือกันเลยเนาะ
ว่ายังไม่ได้ค่ายดอกเป็นอันขับป้าขับสามแต่ว่าก็แซ่บเสียบ
แม่ซิมเหรอ
<laughs> ไม่กินส้มกวน มัน บุโพเสื้อกัดก็เลยว่ากิน ป้านี่ปิ้งอะเนาะ
อืม คันแม่ไปเฮ็ดหมกต่างหาก กันจะบ่กินปลาคิงอ่ะ มีดนี่ก็เข้าดีดีเว้ย
พีชใช่ไหม พีชเสื้อโคกมันเป็นเขา ยินอันเพชรยุสโร
อยู่ห้วยผมบ่จัก
เพราะว่าอามาเฮือนเนาะ
อยู่ทางเนอ
ไปกระเดือซะ
มาทุกคน เฮามาเฮ็ดอันข้าวปุ้นกันเลยเนาะ มื้อนี้ว่าคิดว่าสิกินอันข้าวปุ้นอันน้ำปลา น้ำปลา น้ำตกปลาหั้นนะ ที่อูคำเคยเฮ็ดให้กินตอนนั้น ตอนอูคำมาหั้นเนาะ ละไปซอกปลาหมดตลาด บ่มีปลานิลสักโต ก็เลยว่า
ขาดประกาศตัว ประกาศเอา
บ่มีปลานิลสักโต ก็เลยว่าได้เซอสิ้นหมูเนาะทุกคน ใส่น้ำมันหมูลงไป แล้วเฮาก็สิเซอกะทิได้บ่เนี่ย ซื้อมาแล้วเซอซะเนาะ เซอบ่กะทิ บ่เซอ โอ้ แม่บ่มักเนาะ กะทินี่เนาะ ทำไมมันติดอย่างนี้
ไม่หอม
ใส่เกลือลงไป ใส่แป้งนัวลงไป โอ้ย หิมะตก หิมะตก เฮ็ดแบบเข้มข้น
เข้มข้น เข้มข้น
ใส่กระเทียมและหอมบัวลงไป ผัดให้หอมหอม ข้าวปุ้นแบบอันสไตล์น้องตุ๊กนี่คือง่ายๆเนาะทุกคน อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อมื้อนี้เฮ็ดแต่อาหารให้เบิ่งเนาะ ว่ากระเทียมกับหอมบัวหอมๆแล้วก็ใส่น้ำใจเป็นพริกแกงเผ็ดเนาะ พริกแกงเผ็ดตาน้ำใจ เป็นพริกแกงของคนไทยอีกเลยทุกคน ใส่ลงไป ผัดไปหอมๆ แล้วก็เสิร์ฟมักเผ็ดป่นหน่อยหนึ่ง พอหอมๆเนาะ น้องตุ๊กขอเสิร์ฟกับปีหน่อยหนึ่ง เพราะมื้อนั้นบ่ได้เสิร์ฟเนาะ แต่ว่าก็เอาแต่มักเลยเอาแล้วแต่อารมณ์มื้อใดอยากเสิร์ฟ ว่ายตอนบิน แบบนี้แล้วก็เอาน้ำมาเสิร์ฟเนาะ ปิ้งจังขี้จังแซ่บปักคิงอ่ะ สีเป็นตาแสบ โอเคเสื้อประมาณนี้พอ ปิดไว้ครับ รอให้ฟดครับ แล้วก็ทางนี้แม่พุทธกำลังทำหมกนี่เนาะทุกคนเนาะแต่บัดจะปิ้งปลาคิงกับปลาเดี๋ยวแม่ปลาขาม
ปลาขาว
กินเนาะอันนี้ส่วนอันนี้คือเกี่ยมเครื่องเฮ็ดเครื่องขายมื้ออื่นเนาะมี แครอทมักซูมะอึ มันต้นเนาะมาแม่นมันด่าง มันแก้วนะทุกคน เอาไว้เฮ็ดขนม นี่แม่ก็จะซัก เสื้อ ปลาเพราะว่าบ่ให้มันนั่นหักเนาะแม่เนาะ
เออมันหัก
ปลามันสื่อ
ปลามันซื้อ
เวลาเฮาปิ้งมันมักรัน มักหักกันครึ่งนะทุกคน ตัวปลานี่กลายพันธุ์เป็นอัน <laughs> ตัวปลานิลเธอได้ดูจิเสื้อน้ำข้าวปุ้น <laughs>
นะปลาก็ยังว่าบ่มี
ตัวปลาก็บ่มีเฮงหาเฮงละใด
เฮงแล้วได
เอาไปเอามองไปเซอตัวปลาน้องเขาบอกยังมีอยู่ได้มื้อนี้ลูกเกลือยังเห็นอยู่
เออ เฮ็ดแนวใดเอาได้อยู่น้องเฮา
เอามองไปเซอตีบัดนั้นน่ะแม่ <laughs> มันตำไปตำมาลากขึ้นมา บอกตัวเองคือเวท <laughs> ยันนำปานนี้ยังว่า
ย่านน้ำย่านแต่ใต้ดินน้ำ
มีแผนอยากเฮ็ดมา
ย่านใต้ดินน้ำ
เดี๋ยวแม่พูดอันเฮ็ดอันนี้ไปเนาะทุกคนเนาะ ปิ้งปลาไปครับ3ตัวแต่มื้อนี้ไปอ่านไป3คนแม่ ได้ปลา3ตัว มื้อนั้นไป3คนได้ปลาตัวเดียว <laughs> มื้อนี้ไป4ได้ปลา3ตัวหารกับบ่พอแล้ว มื้อนั้นไป3คนกับต้ย ลูกต้ยแล้วก็ มันจุย ไปลำเดียว3คนได้แต่ปลาตัวเดียว ต้ยสิทั้งปิงทั้งยานล้างตัวปลาหัก
นี่พอดิ
เนี่ยอยู่เตอพุ่น คือแม่ปิงก่อนเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวนี้แม่พูดก็เอาข้าวเปลี่ยนเซอเพราะว่าเฮาบ่ได้จงข้าวเบื่อนั่นเองเนาะทุกคน เฮ็ดหมอกสไตล์เหนือ เสื้อข้าวเบื่อเสื้อนั่นเสื้อหอม ต่อไปแม่นเสื้อเหลือ
ซื้อผักหอม
เสื้อหอมบัว
หอมบัว หอมเทียม
เสื้อผักเทียม
บ่มีผักชีบ่ได้ซื้อมา
ผักชี
สวนก็บ่ได้เมื่อ
สวนก็บ่ได้เมื่อ <laughs> เริ่มเม็ดผักกินแล้วเนาะทุกคนจะได้ไปสวนอีกละ
บ่มีบ่ได้เมื่อสวนก็เลยว่าผักหอมน้อย
ซอยลงไป เห็นหมกแบบนี้แซ่บแซ่บเลยทุกคน แบบหมกแบบนี้ล่ะ เอาไปนึ่งเสื้อขาวเสื้อนั้นไปนึ่ง ไปนึ่งแล้วล่ะ เอาข้าวฮ้อนๆบายตอนเช้าอุ้ยแซ่บน้ำลายไหล
อาหารพื้นเมืองแซ่บ
เดี๋ยวแม่อันนั่นเสื้อไปเนาะทุกคนเนาะคือเสื้อกระเบื้อแล้วเสื้อหอมเสื้อหอมบัวแล้วก็เสื้อเกลือแป้งนัวมักเผ็ดแล้วก็ แล้วถ้ามักเสื้อมักแคนนี่ก็เสื้อมักแคนเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งตอนห่อเลยเดี๋ยวทุกคน น้องตุ๊กไปเบิ่งหมอข้าวปุ้นน้องตุ๊กก่อน นี่ทุกคนอย่างหอมเลย อย่างหอมอย่างแซ่บ
อันนี้เม็ดแตงนัว
เบิ่ง มันเป็นนัว แบบน้ำข้นๆว้ายแม่ลืมอันสำคัญ
อันเด็ก
ตีนไก่
เออ
เดี๋ยวไปหลากตีนไก่มาต้มจะก่อนนะทุกคน ทุกคนผิดพลาดยังไงหลวง ลืมตีนไก่ไปได้ไง ใส่เลยเนาะ ต้มมันนี่เนาะคน แซ่บอยู่ดอก
ยุ่งไปฮี
ทุกคนนี่เนาะแม่ได้เสื้อเรียบร้อยคือน้องตุกว่าหั่นแหละ เฮ็ดแบบเดียวแหละแต่แม่บ่ได้เสื้ออันมาแค้นมันบ่
บ่ซื้อ
เพราะว่าอีแม่เจ็บเส้น
แม่เจ็บเส้นเจ็บกระเพาะ
เจ็บกระเพาะก็เลยบ่ซื้อมาแค้นนะทุกคนเนาะเพราะว่ามะแค้นนี่มันจะเฮ็ดให้เราแบบเจ็บเส้นเจ็บเอ็นหั้นนะแล้วก็เจ็บกระเพาะแบบว่าถ้าคนที่แบบ มักเจ็บกระเพาะอยู่แล้วเจ็บกระเพาะเจ็บลำไส้หั่น คือบ่จำเป็นต้องกินมะแค้นหลายเด้อเพราะว่ามันบ่ดีต่อกระเพาะลำไส้ทุกคน กินน้อยๆพอเห็นหอมๆนี่ได้เนาะทุกคน เฮาก็ห่อแบบนี้แล้วเฮาก็เป็นหนึ่งเลยทุกคน เสร็จแล้วรอต่อไป ไปเบิ่งปลาเฮา ปลา300โต30,000โต อ๋อปลา30,000โต แต่แซ่บเนาะ ทุกคนมานี่นะเต็มคาราเบล <laughs> สุดๆแบบ อ๋อถ้าเสื้อกะทิแห้งนวลเนาะถ้ามีปลาเสื้อแห้งข้น มีแต่ สิ่งที่บ่มีท่านเนาะ เสื้อกะทิกะทิมีแต่แม่พูดบ่มักก็เลยว่าบ่ได้ซื้อ เดี๋ยวเอาถ้วยมา แตงกินกันเลย ถ้วยฉัน เส้นข้าวปุ้นนี้เป็นข้าวปุ้นลวกเลยทุกคน เป็นเส้นแห้งที่มาลวกเอา น้องตุ๊กกินได้น้อย น้อยแล้ว
น้อยแล้วเต็มถ้วย
<laughs> น้อยแล้วเต็มถ้วย อย่างอร่อย ตอนเน้นๆ พอพอพอ ไปกินกันเลย
มาถึงใครเอาปีตกไปถึง
มาเด้อทุกคน มากินนำกัน นี่เนาะมีตีนไก่แด แซ่บๆนี่มีผักด้วยเนาะผักอยู่พี่คือบ่ต้องอันเฮ็ดเอาเองเดี๋ยวนี้ไปซื้อเขามา มีแม่ซื้อเท่าเด้อ
5,000
5,000ได้บักกะลายเนาะ ใส่ลงไป โคน ผู้เด้อมักเผ็ดตื้อมักเผ็ดได้เนาะมักเผ็ดเจียวสักหน่อยหนึงก่อน น้องตุ๊กคือมักกินเผ็ดแห้ง แซ่บ อย่ากระเด็นกับตาเด้อ แสบจนลืมแผ่นเก่าแหละ ทุกคนส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กอะขอตัวไปกินกันข้าวปุ้นก่อนเด้อ ทุกคนมากินนำกันเด้อ มื้อนี้น้องตุ๊กก็ไปสวรรค์มาล่ะ ไปสวรรค์มาน้องตุ๊กก็ได้ป้าได้ต้นเหนียวได้ต้นแมงอันนั้นน้อยนึงบ่แม่นน้องตุ๊กได้ดอกไอ้โจ้ย <laughs> แล้วก็อยากกินข้าวปุ้นแบบอันเสื้อตีนไก่ แบบหน้ามัน น้ำเลยกี้แกงเขียวหวานแต่ว่าบังเอิญแบบแม่ทิ้งซะแล้วเนาะพริกแกงก็เลยว่าได้มาเฮ็ดอัน น้ำข้าวปุ้นแบบสไตล์ซำเหนือแต่แบบนี้ก็แซ่บคือกันเนาะแซ่บแซ่บอร่อยมาก ส่วนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กสาวลาวซำเหนือเด้อบ๊ายบาย